นักเรียนที่นี่ไม่ต้องเรียนหนังสือ นอกจากกินนอนและเล่น งานทุกวันต้องทำคือทาครีม ล้างหน้า เมื่อไฟสีเขียวสว่าง เมื่อเขาล่าช้า ไฟสีแดงจะสว่าง แม้จะอธิบายอย่างไร ก็จะโดนจับตัวไป ไม่กลับมาอีก แม้คุณจะขอโทษ 16 ปีผ่านไปโดยเร็ว เด็กๆก็โตเป็นสาว แต่ละปีผ่านไป อาจารย์จะล้างสมองพวกเขา และให้เขาดูคลิปล้างสมอง แม้คอมจะมีปัญหา แต่ก็ต้องนั่งอยู่ที่นี่ดูให้จบ อาจารย์บอกกับพวกเขาว่า โลกภายนอกมันแตกแล้ว มีอะไรบางอย่างที่มาทำงาน ดังนั้นทุกคนจึงต้องกินยาก่อนนอน มันเป็นยาเสริมเพื่อปกป้องสุขภาพ อายุยิ่งเยอะ เขายิ่งได้ย้ายไปชั้นสูงกว่า และเขากำลังจะจบแล้ว เขาจะได้บ้านรวยมารับไปเลี้ยง ยกเว้นเด็กคนนี้ ทุกคนดีใจ แต่เขาไม่ค่อยเท่าไหร่ ไมค์เป็นคนดีใจที่สุด เพราะเขาเป็นคนที่ทำดีที่สุดในนี้ แต่วันต่อมา เตยมาหาไมค์และบอกว่าต้องระวังตัว อย่าดื่มยาในตอนดึก ไมค์สับสนเมื่อได้ยิน เมื่อเตยอยากอธิบาย ก็มีคนอื่นมา เขาเลยไม่พูดต่อ ไมค์กลับไป ถึงเวลาที่ดื่มยาแล้ว เขากินยา จากนั้นแอบไปเอาออก ทิ้งใส่ห้องน้ำ แต่เขาก็รู้สึกผิดทันที เพราะแบบนี้คือทำผิดกฎมหาลัย เขารู้สึกผิดมาก ตอนกลางคืน ไมค์บอกฝันดีกับเพื่อนๆ แต่ทุกคนไม่มีใครตอบ จากนั้นเตยเดินมาบอกกับไมค์ว่า ทุกคนจะไม่ตื่นหรอก เพราะยาที่พวกเรากินนั้น มันเป็นยานอนหลับที่ทรงพลังจะมาก ตอนนี้ไมค์ยังไม่เชื่อ เตยก็อยากพูดความจริงมาก แต่ได้ยินเสียงจากข้างนอก เลยรีบบอกไมค์แกล้งนอน จากนั้นวิ่งไปที่เตียงตัวเอง แกล้งนอนเหมือนกัน จากนั้นอาจารย์เข้ามาในห้อง ตามคำสั่ง เขาพาไมค์กับอีกคนไป เขาโดนพาไปที่ห้องลับ จากนั้นอาจารย์พาคู่นี้เข้ามา แนะนำเหมือนกับขายของ เห็นไมค์สวยมาก เขาอยากจะซื้อ แต่ภรรยาเขายืนที่กระจก และพูดเหมือนน่าสงสาร สุดท้ายเขาตัดสินใจซื้อคนที่เหลือ เอาเงินให้อาจารย์ ไมค์ได้กลับมาที่ห้องนอน ดังนั้นเขาก็รู้ว่าในโรงเรียนแห่งนี้มีความลับบางอย่าง คนที่สนับสนุนพวกเขา ไม่ใช่มาเพื่อรับพวกเขาไปเลี้ยง เขามาซื้อคน โรงเรียนนี้มันร้ายมาก อาจารย์ดูแลพวกเขาทุกวัน ให้โตมาสวยงาม จากนั้นก็ขายด้วยราคาสูงเพื่อรับเงิน เมื่อไมค์รู้ความจริง เขาวางแผนจะออกจากนี้กับเตย ตอนนี้เขากำลังคิดถึงความเลวร้ายที่นี่ เตยไม่ยอมกินยามา 13 ปีแล้ว เขาไม่ยอมดื่มเพราะรู้ความจริง ใน 3 ปีที่ผ่านมา เขาเห็นว่าที่นี่มีห้องเรียนสี่ห้อง และตอนกลางคืนเมื่อพวกเขานอน จะมีกลุ่มอื่นไม่นอน ทำแบบนั้นทุกวัน แต่จะมีช่วงเวลาหนึ่ง ทุกคนนอนทั้งหมด นี้เป็นโอกาสที่จะหนีออกได้ แต่ตอนแรกต้องมีกุญแจก่อน เพราะตอนนั้นประตูจะโดนล็อก ไมค์บอกว่าบอกให้คนอื่นรู้ด้วย แต่เตยห้ามเขาไว้ เพราะถ้าทำแบบนั้นพวกเขาอาจจะตายเลย แต่การกระทำของสองคน เพื่อนๆก็สงสัยอยู่แล้ว คนนี้ไม่ชอบไมค์มานาน ตอนนี้ยิ่งคิดว่าไมค์ปิดบังอะไรบางอย่าง นี้เป็นโอกาสเพื่อแก้แค้น ดังนั้นจึงโทรหาแจ้งอาจารย์ จากนั้นอาจารย์มาที่นี่ทำร้ายไมค์และขังเขาไว้ บอกว่าต้องสำนึกตัวเองใหม่ ไมค์กลัวมาก กลัวว่าแผนตัวเองจะโดนรู้ ในตอนดึก เตยฉีกผ้าห่มออกมา เมื่อยามเขามาพาเด็กไป เตยตีจากข้างหลัง มัดคอเขา แต่เขาเป็นผู้ชายแข็งแรง เตยก็โดนตีกลับ จากนั้นเขาบีบคอเตย เตยพยายามมาก แต่โดนต่อยล้มลง เขาแกล้งเป็นลม ยามเลยรีบมาตรวจอีกครั้ง เตยฉวยโอกาสเก็บของบนพื้นตีใส่หัวเขา เขาก็สลบลง เขาเยรีบเอากุญแจเพื่อไปช่วยไมค์ แต่ตอนนี้มีเสียงแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้แผนพัง เตยไม่มีทางเลือกนอกจากกลับไป วันต่อมา ทุกคนรวมตัวมาที่อาจารย์ไฮก็ได้พามา อาจารย์บอกกับเขาว่าเมื่อหาในมีคนแอบหนี แต่ค้นหาทั้งหมดแล้วก็หากุญแจไม่เจอ ดังนั้นเขาสงสัยว่าเตยมีเพื่อนช่วย ถ้าไม่เอากุญแจออกมา พวกเขาจะโดนลงโทษอย่างหนัก จนถึงเมื่อที่หาเจอ ทุกวันจะโดนแบบนี้ อาจารย์ใหญ่ใจร้ายมาก บังคับให้เด็กกินยานอน ต้องเห็นด้วยตาว่าเด็กกิน ไมค์ก็ไม่สามารถทำอย่างอื่น เลยต้องกินยานั้นเข้าไป เมื่อยามีผล เขาอึดอัดมาก เพื่อไม่ให้ตัวเองนอน เขาทำร้ายร่างกาย และบังเอิญเจอกุญแจบนที่นอนของตัวเอง ตอนนี้เขาจึงรู้ว่าเตยเอาโอกาสหนีให้เขา แต่ว่าโชคร้าย กุญแจนี้ไม่สามารถเปิดได้ เขาลองหลายครั้งมาก ไม่สามารถเปิดประตูได้ เมื่อเขากำลังไม่รู้ควรทำอย่างไร เขาเลยนึกออกว่าใช้กุญแจนี้เปิดสกรู จากนั้นเปิดทั้งประตู และหนีออกจากที่นี่ แต่เพราะผงยา ไมค์เลยไม่ระวังทเสียงดัง เมื่ออาจารย์ได้ยินเสียง ก็เตรียมยาไว้ฉีด ไมค์เดินเข้ามา ถามที่อยู่ของเพื่อน แต่อาจารย์ไม่ยอมบอก อาจารย์เอายานั้นมาจะฉีดใส่ไมค์แต่ไมค์ก็สู้กลับ สุดท้ายทำเขาล้มลง เมื่ออาจารย์ไม่สามารถสู้กลับ เขาฉีดยานั้นให้อาจารย์ ไมค์เอากุญแจจากอาจารย์ เดินไปหาเตย ตอนนี้เขาสามารถออกจากที่นี่ แต่เมื่อคิดถึงเพื่อน เลยตัดสินใจกลับ เพื่อพาเตยออกจากนี้เหมือนกัน เขาเดินไปหาเตย และเจอ ทั้งสองเข้าไปในห้องลับ มีศพสามศพอยู่ที่นี่ เชื่อในนั้นก็คือเพื่อนที่หายตัวไปของพวกเขา เมื่อเขาเปิดออกมา ภาพต่อไปทอให้ไมค์กลัวมาก ที่จริงเด็กๆนี้โดนจับตัวเอาหนังใบหน้า และฆ่าเขา เอาหนังหน้านั้นทำไมเขาทำแบบนี้ ตอนนี้ไมค์เปิดทีวี ที่จริงโลกก็ยังเหมือนเดิม และที่นี่ไม่ใช่ที่ดี เขาแค่ใช้เด็กๆเพื่อหาเงิน เขาขังเด็กไว้ เพื่อไม่ให้ใบหน้าเจอแดดเจอฝนจ้ะไมค์รู้ความจริง ก็อยากออกจากนี้ แต่เตยใจดี เขาอยากช่วยคนอื่นด้วย แม้ไมค์จะพูดอย่างไร เตยก็เรียกทุกคนมา และบอกความจริง ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน มันเหมือนเรือนจำ แต่พวกเขาไม่เชื่อ และยังจะไปแจ้งยาม จากนั้นไมค์พาอาจารย์มา ให้พวกเขาดู มีรอยในคอเขา ที่จริงใบหน้านี้ของเขาก็ได้เปลี่ยน ตอนนี้ทุกคนเชื่อหมดแล้ว เลยขังอาจารย์ไว้ อยู่ที่นี่และสำนึกผิดไปซะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ไมค์กับทุกคนเดินหนี แต่ไม่เหมือนที่คิด เมื่อเขาเปิดประตูออกมา พวกเขาทุกคนรีบวิ่งไปข้างนอก แต่ยามตามพวกเขา เพราะกลัว ไมค์กับเตยเลยหนีเข้าในห้อง ตอนนี้อาจารย์ใหญ่มา อยากหลอกลวงเขาด้วยคำพูดที่ดี ผมไม่สามารถช่วยคนอื่นได้ แต่ผมสามารถช่วยหนูได้ บอกมาใบหน้านี้ราคาเท่าไหร่ อะไร ใบหน้าของฉันราคาเท่าไหร่ ผมดูแลใบหน้านี้มา 16 ปีแล้ว ผมจะไม่ยอมปล่อย ดูนะ มายิ้ม จากนั้นเอามีดในมือทำร้ายหน้าตัวเอง ตอนนี้อาจารย์ใหญ่เหมือนตายแล้ว และเดินหนีไป วันต่อมาประตูเปิดออกมา ตำรวจรู้ข่าวก็รีบมาช่วย ทั้งสองมองพระอาทิตย์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งดีใจและกลัว เพราะว่าโลกภายนอกอาจมีหลายอย่างที่อันตรายก็ว่า แต่พวกเขาสองคนก็ไม่แน่ใจ และบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เราต้องสู้เพื่อชีวิตของตัวเอง